ก็สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาอีกแล้วนะฮะ ไม่ได้รีวิวไปสักพักหนึ่งอะเดือนได้ ก็อันนี้กลับมารีวิวเป็น Compact เหมือนเดิมนะครับ เป็นกล้อง Premium Compact นะสมัยก่อน 10 ปีแล้วพอดีเลย ตัวนี้ออก 2013 นะฮะตอนนี้ 2023 แล้ว 10 ปีพอดี หลายคนคงรู้นะถ้าเกิดเล่นลึกๆจริงก็จะรู้ว่าพวก Compact APS-C มีรุ่นไหนบ้างครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เป็น Nikon Coolpix A นะฮะต้องบอกว่าหายากมาก ผมหามา2 ปีได้มั้งเนี่ยตอนนี้ Coolpix A เนี่ยกว่าจะเจอคนปล่อยเนี่ย สีดำนะ มันจะได้มีสีดำสีเงินและ สีเหมือนจะแบบ เป็นหนังๆหรือเปล่าไม่รู้แต่ผิดนี่ Made in Japan ด้วยนะครับ เป็นกล้องเซนเซอร์ 16 ล้านนะ APS-C DX นะ เป็นเซนเซอร์ตัวเดียวกับเขาว่ากันว่าเซนเซอร์ตัวเดียวกับ Nikon D7200 นะครับนี่ มีคำว่า DX อยู่คนเล่นกล้อง Nikon หรือเป็นคนเล่นทั่วไปก็จะรู้นะว่า DX สัญลักษณ์นี้แปลว่าอะไรนะตัวคูณนะครับ นี่ ก็จะมีสัญลักษณ์ Nikon อยู่ตรงนี้ มี grip นี่ก็จะเล็กประมาณนึงผมว่าจะประมาณ X70 ฮะ สั้นกว่า GR2 แต่ว่าหนากว่า เนี่ย iPhone 8 นะ iPhone 8 ให้บางมิดอ่ะเนี่ย ซึ่งในฝ่ามือก็อยู่ในฝ่ามือเลยนี่ฮะ ก็ใช้งานสะดวกครับแต่ว่า ยังไงสะดวกสุดก็เป็น GR2 นะฮะ เดี๋ยวมาดูอันนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะด้านบนนะครับ ก็มีทั่วไปครับนี่เปิดปิดแต่ผมไม่ชอบอย่างแรกที่ไม่ชอบเปิดปิดอย่างเงี้ยนะ คือเปิดปิดอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่สวิตช์ที่ไม่ใช่กดลงไปเป็นแป้นเหมือน Ricoh ไม่ใช่สวิตช์แบบแข็งๆเหมือนพวกแป๊กๆไปเลยเหมือนพวกX70 หรือ X100S อะไรพวกเนี้ย มันจะทำให้แบบเนี้ยเหมือนปุ๊บโดนเนี้ยเปิดเครื่องแล้ว แล้วพอยิงอยู่ในกระเป๋าเงี้ย แม่งก็แบบ มันก็จะแบบเลนส์ก็จะพังอะฮะเวลาเราเปิดไม่ตั้งใจอยู่ดีมันดันเนี้ยดันง่ายมากเลยมันแบบ การเปิดไม่ค่อย safe เท่าไหร่นะ เปิดง่ายมากเพราะว่าไม่งั้นมันจะดันมาตอนอยู่ในกระเป๋าเงี้ยก็จะชิบหายนะฮะเลนส์จะพัง นะ complain นะเรื่องนึง นี่ก็ให้อะไรปุ่มปรับโหมดปกติไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ นี่ก็แฟลชอะ แฟลชเด้งๆนะ เหมือนในแฟลชเด้งเหมือนกับไอ้ตัวนี้เหมือน Sigma DP2 นะแฟลชเด้งนี้นี่ก็เป็น ชื่อรุ่นนะฮะ Coolpix A Nikon Optical Design แต่ที่ชอบคืองานประกอบครับงานประกอบดีมาก เป็นแมกนีเซียมอลลอยนะฮะ คือผิวดูผิวดิให้ดูผิว เชี่ยผิวแม่งแบบได้มาโคตรโคตรใหม่อะ สากมากเลย เหมือนกล้อง Nikon เลยอะ ให้ feel แบบกล้อง Nikon จะจัดอะเนี่ย ผิวสากมาก มีชูไว้ ดี ดีดีได้ชูเลยนะ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ตอบไลน์แป๊บ นี่ให้ดูชูก็เป็นชูนะชูแท้นะ นี่ชูของมันนะครับได้โชคดีได้ชูมาด้วย ปึ๊บ นะ ภายนอกจะประมาณนี้นะครับแบบเปิด ก็ให้ดูแบต กับเมมก็ทั่วไปนะแต่ผมไม่ต้องชักมาดูนะ เมม SD card นะครับแบตก็แบตทั่วไป Made in Japan นะตัวนี้ดีเราชอบเรื่องตรงนี้นี่ Made in Japan เหมือนกับพวก X100 ของ Sigma อะไรอย่างเงี้ยนะ ชอบ เปิดดูข้างในดีกว่า นี่ ตรงนี้ก็ปรับ F นะฮะวงแหวนตรงนี้ปรับ shutter speed นะปรับ ISO ก็กดทีนึงแล้วก็ดันตรง shutter speed เป็น ISO ปล่อยก็ปล่อย เป็น shutter speed ธรรมดานะครับนะ ก็ประมาณนี้นะใช้งานของโหมด M ที่ผมใช้ถ่าย street ก็ประมาณนี้นะ ก็จะมันก็ไม่สะดวกเท่า Ricoh หรอกไม่มีอะไรสะดวกเท่า Ricoh แล้วบอกเลย One hand operate ก็ยังไงก็ Ricoh ครับ นี่แต่อันนี้ผมชอบเมนูพวกนี้มากเลย ผมใช้อยู่ผมใช้ DSLR Nikon อยู่2ตัวนะได้ D7000 กับใช้ D600 นะครับ แล้วคือผมชอบตรงนี้มากเลย นี่ เนี่ยตรงนี้มันเหมือน Nikon เลยนะไอ้ตรงปรับ Picture Control เนี่ย Set Picture เพราะว่าเนี่ยผมตั้งค่าไว้เหมือนกับตัว D600 เลย แล้วสีภาพเหมือนกันเลยนะคล้ายๆกับ D600 เลยคือ เป็นสีภาพเข้มๆแบบ contrast สีแบบจัดๆแล้วเชื่อเขาชอบนะตั้งได้ก็จะดีมากเมนูเหมือนเมนู Nikon เลยฮะ Nikon ตัวคูณ ใช้งานคนใช้ Nikon ก็จะสบายเลย เมนูมันเป็น DSLR เลย จะประมาณนี้ จุดเด่นของมันก็คือเนี่ยนะฮะ มันใครที่ชอบสีของ Nikon DSLR นะ มันก็จะได้ในตัวนี้ด้วยแล้วก็เล็กแค่นี้ แต่เลนส์ก็จะเป็นเลนส์28นะครับก็จะเป็นเลนส์แบบถ่ายแบบ street ถ่าย อาจจะ ถ่ายวายถ่าย portrait อาจจะป่องๆอาจจะถ่ายพวก landscape ได้นะครับประมาณนี้แต่ผมไม่เซ็ตละ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ใช้เลนส์ระยะ28ชินแล้วผมใช้ถ่าย street นะครับทั่วไป เป็นวางนิ้วโป้งนี่ก็โอเคนะใช้ดีนะ แจ่มๆข้างบนก็ให้ดูไปแล้วเนาะ นี่ข้อเสียเปิดปิดเครื่องนั่นแหละแล้วก็ นี่ข้อเสียหนึ่งคือนี่ มันแยกอันเนี้ยเวลาจะถ่าย macro เนี่ย ปกติตัว Ricoh มันจะมีมันอยู่ตรงนี้เลยมันก็จะง่ายเลยนะ ไม่ต้องมากดแบบสองมือต้องมานั่งกดเวลาสถานการณ์รวดเร็วเงี้ยอยากถ่ายอะไรใกล้ๆแบบเร็วๆเงี้ย Ricoh มันปุ๊บกดดันได้เลยดันมาปุ๊บก็เป็น macro แล้วแต่ตัวนี้เนี่ยต้องสับสวิตช์ตรงนี้ ไอ้เหี้ยเหมือนพวกนั้นแหละเหมือนพวกฟูจิเมื่อก่อนแหละฟูจิคลาสอะไรเงี้ย ที่ปุ่มไม่อยู่ตรงนี้จะลำบากนิดนึงนะครับผมต้องมานั่งใช้สองมือนะใช้มือเดียวแบบ Ricoh ไม่ได้ แล้วก็ มันจะอย่างแล้วก็ถ้าเกิดจะให้ดีเลยนะเป็นใครชอบถ่าย macro ใกล้ๆผมว่าแนะนำ X70 เพราะ X70 อ่ะมันไม่ต้องมีปุ่มเหมือน Ricoh หรือมีปุ่มเหมือนตัว Coolpix A เลย ตัว X70 ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วอะแม่งจะ auto เลยคุณใกล้ก็ใกล้ไกลก็ไกลมันก็จะ auto เองให้เลยไม่ต้องกดไม่ต้องปรับที่อะไรนั้นนะ มันจะ auto ข้างในเลยนะฮะ X70 ใช่ ก็ ให้ดูรูปนะ เนี่ยรูปก็จะสวยนะ ก็ตามแบบเหมือน DSLR Nikon ยังไงอย่างนั้นเลยฮะ เดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปแต่รูปครั้งนี้อาจจะไม่หวือหวาอะไรนะเพราะผม ใช้มาไม่ค่อยนานใช้เพิ่งได้มาวันเนี้ย ได้มาไม่กี่ชั่วโมงแล้วถ่ายเลยนะ แล้วก็ให้ดูรูป ยังไม่ได้ไปถ่ายไหนเลยนะยังไม่ได้ออกไปถ่าย street เลย นี่นะฮะรูปทรงก็เหมือนประมาณนี้แต่ดีนะครับ บอกไปแล้ว body magnesium alloy มันมีไมค์2จุดด้วย นี่มีตัววัดแสงนะ ตัว เช็คโฟกัส ใส่ อินฟราเรดกล้องเฮ้ยผมลืมบอกไปไม่มีคนไทยรีวิว พูดผิดไปมีคนรีวิวแล้วไอ้ตัวเนี้ยเป็นทาง Power Buy นะครับ Power Buy Thailand รีวิวไปแล้ว นี่แล้วก็มารีวิวซ้ำในปี 2023 นะว่ามันดีไหม โดยส่วนตัวก็ยังดีอยู่นะครับเป็นกล้องถ่าย ผมให้มันอยู่แถวๆแบบอาจจะเป็นรอง X70 กับรอง GR2 หน่อยนะ การใช้งานโดยรวมนะเป็นรองอยู่นะ โฟกัสก็เป็นรองอยู่ครับ แต่อย่างอื่นสวยนะครับนะดูแฟลชก็เด้งเด้งอย่างนี้เลย เด้งมาอย่างเงี้ย ไม่มีอะไร เล็กๆไม่ใหญ่มาก ก็ ชอบตรง Made in Japan นะฮะแล้วก็ body ดีแข็งแรง body ดูแบบชอบมาก body ดูพรีเมียมจับแล้วแบบ มัน feeling มันดีอะ body ที่ไม่ชอบเนี่ยฮะตรงนี้เลย ปรับแยกโฟกัสมาสกายเลยแล้วก็ ตัว อะไรวะเมื่อกี้พูดแล้วเนี่ยตัวเปิดเครื่องอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยมันดูอ่อนไหวมากเลยแป๊บเดียวมันก็เปิด คือผมเป็นคนชอบใส่กระเป๋าเหน็บเอวไงไอ้ที่ถ้าเผลอไปโดนเงี้ยเลนส์ค้างก็ขัดกับกระเป๋าที่ใส่เงี้ยกระเป๋ามันแนบมากไง เลนมันขัดกึกเงี้ยก็พังอีก นี่ข้อเสียตรงนี้ไม่ชอบ ที่เหลือก็ความสะดวกสบายไม่เท่า GR แต่มันจะเท่ากับ X70 นะฮะไอ้ปุ่มปรับและถ่าย street โหมด M นะ Shutter Speed ISO f-stop 3 อย่างนี้ก็จะอยู่ในเกณฑ์ของ X70 จะไม่เท่า GR นะครับ จอสวยเลยจอก็ดี นะ จอก็พอๆกันไม่มีปัญหาอะไรมาก เลนส์คมความคมของภาพ สีอะไรเงี้ยก็ชอบเลยก็เหมือน Nikon DSLR ตัวคูณ นะ สีก็เหมือนเลย คุณเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยผมดูแล้วเทียบกับวันนี้มาเล่นดูแล้วสี Nikon นี่ DSLR เป็นยังไงตัวคูณยังไงก็เป็นตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นอย่างนั้นเลย ปรับแต่งได้ นี่ ผมว่าใครที่ใช้ Nikon อยู่แล้วอะD850 อะไรเงี้ย D810 D600 D750 อะไรเงี้ย ตัวคูณหรือว่าตัว full frame D1200 D7000 D5000 เนี่ยผมว่าตัวนี้ตัวสำรองได้ดีเลย ไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้พวกนั้นน่ะก็ไปถ่ายเป็น portrait ถ่ายแบบเจาะไปนะใช้เลนส์135เลนส์50นะ เลนส์58อะไรเงี้ยตัวนี้ก็เป็นเก็บวาย ใช้ได้เลยถือว่าใช้ได้เลยเก็บวายแต่ปรับแต่งดีๆนะเจ๋งเลย ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ Nikon Coolpix A หายากชิบหายเลย ผมหามาประมาณ2 ปีอะ คือเนี่ยจนผมเก็บตัว Compact APS-C มาเนี่ยจนตัวสุดท้ายที่อยากเล่นละ ก็จะไม่มีอยากเล่นละอาจจะเป็น Leica X1 X2 เนี่ยแต่ก็ มันเป็นทรงเหมือน MX1 นะครับ ทรงมันสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันก็จะยาวๆ ผมก็จะไม่ค่อยสะดวกในการใช้เท่าไหร่ยังไม่อยากได้ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะต่อไปก็เป็นตัวนั้นละ X1 X2 นะ ใช่ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ที่บอกไปก็ ข้อดีข้อเสียเดี๋ยวให้ดูรูปท้ายคลิปเนาะ ประมาณนี้นะ มีอะไรไหม D600 เอ้ย Coolpix A มันก็ ความละเอียด16 ล้านเนาะ เซนเซอร์หลักๆก็เนี้ยฮะคนใช้ก็16 ล้านเซนเซอร์ APS-C ให้ไฟล์แบบ DSLR Nikon เล็กเบา แบตเตอรี่ก็อยู่ได้นานดี ประมาณ 200-300 รูปอะผมว่านะ จากที่ใช้มา 200-300 รูปอะเต็มเต็มนะ นี่ ก็ อะไรต่อ เชื่อมต่อก็มีทั่วไปครับ นี่ไงมี GPS เสียบเสียบชาร์จตรงนี้ได้ เสียบต่อคอมเนี่ยเหมือน Ricoh เด้เลย สาย mini USB เนี่ยเหมือนสายเดียวกับ Ricoh ที่ใช้ที่ Ricoh ใช้ชาร์จเลย Ricoh GR2 นะ GR1 GR2 นะเนี่ย ฝั่งนี้ก็เป็น HDMI นะ mini HDMI ไม่มีอะไรมากประมาณนี้ครับ มีสลัก Nikon อยู่ นี่ <laughs> ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวให้ดูรูป มีอะไรก็ถามได้นะ เดี๋ยวผมถามได้ มีอะไรอยากพูดถามได้เลย ผมเข้าใจอยากเดี๋ยวผมก็ตอบไหนที่ผมรู้จริงก็จะตอบนะ ก็ประมาณนี้ครับไปละเดี๋ยวดูรูปท้ายคลิปนะครับไป